สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดู ข้าวโพด ทับทิมสยามนะคะ ตอนนี้ก็ออกดอกออก ฝัก เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็จะมี ผู้ช่วยค่ะ ผึ้งค่ะ มาช่วยผสม เกสรนะคะ ดอกก็จะเป็นสีม่วงๆค่ะ ก็คือเป็นข้าวโพดที่ ทานดิบได้นะคะ ตัวนี้เป็น มีวิตามิน ที่ต้านอนุมูลอิสระนะคะ เป็นสีม่วง เมล็ดเป็นสีม่วงสามารถทานดิบได้ มีรสหวาน เหมือนข้าวโพด คล้ายๆข้าวโพดนมสดนะคะ ข้าวโพดนมสดฮอกไกโด แต่อันนี้มันเป็น สีม่วงค่ะ ก็จะมีวิตามินเพิ่มขึ้นมา ก็เริ่ม มีฝักแล้ว ในนี่ค่ะ ต้นก็ อุดมสมบูรณ์มากค่ะ โอ้โห ประมาณนี้เลยอะ ข้างใน ก็ประมาณนี้ ก็มี น้องผึ้ง มาช่วยผสมเกสรนะคะ